ดีลนี้ไม่ใช่แค่ Apple ซื้อบริษัท AI ธรรมดาๆแต่คือการคว้าเทคโนโลยีที่อ่าน Micro Movement บนใบหน้าและเสียงกระซิบได้แม่นยำสุดๆ Q.ai จากอิสราเอลจะเสริมพลังให้ AirPods iPhone และ Siri ของ Apple ฉลาดขึ้น โต้ตอบแบบหลับๆ ได้แม้ในที่โคตรเสียงดังหรือพูดแค่ในใจ เตรียมเจอประสบการณ์ใหม่กับ AI ที่เข้าใจคุณมากกว่าที่เคย แอปแอนตี้ไวรัสปลอม Transbastion โผล่ใน Hugging Face หลอกผู้ใช้ติดตั้งมัลแวร์ Android สุดโหด มันขโมย screenshot ปลอมหน้าล็อกอินธนาคาร ดูด PIN ล็อกหน้าจอ ส่งข้อมูลให้แฮกเกอร์ทันที แนะนำโหลดแอปจาก Google Play เท่านั้น อย่าไปหลงกลแอปนอกสายตาเด็ดขาด Emu สาม จาก BAAI โชว์เหนือใน Nature ด้วยการรวมการทำนายข้อความภาพและวิดีโอในโมเดลเดียวแบบโคตรเรียบง่าย โมเดลนี้ไม่แค่แรงในงานสร้างภาพหรือวิดีโอ แต่ยังแข่งกับโมเดลเฉพาะทางได้ทุกสนาม แถมปูทางให้ AI ผู้ช่วย และ Embodied Intelligence เจ๋งขึ้นอีกขั้น Google เขย่าวงการเกมด้วย Project Genie ที่ให้ผู้ใช้สร้างโลกเสมือนจริงแบบ Interactive ผ่านข้อความหรือภาพ AI Ultra เท่านั้นที่ได้ลองของใหม่สุดล้ำนี้ ฟีเจอร์สร้างโลกสำรวจรีมิกแบบเรียลไทม์ทำหุ้น Unity กับ Take-Two ร่วงทันที แค่พิมพ์คำสั่ง AI Google Genie ก็ปั่นโลกเสมือนแบบเล่นได้ใน หกสิบ วินาที จนหุ้นบริษัทเกมดังอย่าง Unity Roblox ดิ่งหนักเพราะนักลงทุนกลัว AI จะเปลี่ยนเกมทั้งวงการ แม้ตอนนี้ Genie ยังจำกัดแค่ผู้ใช้ AI Ultra ในอเมริกา และมีข้อจำกัดด้านกราฟิกกับเวลา แต่ศักยภาพสร้างโลก Infinity แบบนี้มันโคตรเขย่าอนาคตเกมเมอร์และนักพัฒนาแน่นอน ยุคใหม่ของการเขียนโปรแกรมกำลังเปลี่ยนไปแบบโคตรไว เพราะ Andrej Karpathy ใช้ Claude Code ให้ AI เขียนโค้ดแทนมือเองเกือบหมดแล้ว ตอนนี้นักพัฒนาหลายคนเริ่มพึ่ง AI มากขึ้น ทักษะเขียนโค้ดเองอาจค่อยๆ หายไปแบบไม่รู้ตัว ข่าวลือว่า Nvidia จะถอยดีลลงทุนหนึ่งแสนล้านกับ OpenAI โดน ซี อี โอ เชนเซนฮวงด่าแรงว่าไร้สาระสุดๆ ข้อตกลงยังไม่ผูกมัดและกำลังเจรจาใหม่อยู่ Nvidia ยืนยันจะร่วมลงทุนรอบล่าสุดกับ OpenAI เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพบริษัทนี้ จีนเพิ่งอนุมัติให้ DeepSeek และยักษ์ใหญ่ ไอ ที อีก สาม รายซื้อชิป Nvidia เอช สองร้อย กว่า สี่แสน ตัว ท่ามกลางข้อจำกัดจากสหรัฐการเคลื่อนไหวนี้เปิดตลาด AI จีนให้ Nvidia แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงด้านนโยบาย และการแข่งขันระหว่างประเทศมากขึ้นด้วย แผนปล่อยศูนย์ข้อมูล AI พลังงานแสงอาทิตย์ของ SpaceX กำลังเร่งสปีดสุดๆ เตรียมทดสอบปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด ถ้าสำเร็จจะมีศูนย์ข้อมูล AI ลอยในอวกาศเป็นล้านแห่ง ลดต้นทุน cooling และดันมาตรฐานใหม่ให้วงการ AI แข่งเดือดทั้งโลก Starlink อัปเดตนโยบายความเป็นส่วนตัว เปิดทางให้ใช้ข้อมูลผู้ใช้ฝึก AI แบบไม่บอกละเอียดว่าข้อมูลไหนจะโดนดูดไปบ้าง SpaceX กำลังคุยควบรวมกับ xAI และเตรียม ไอ พี โอ มูลค่าทะลุล้านล้านเหรียญ ข้อมูลผู้ใช้กว่า เก้า ล้านรายอาจถูกนำไปใช้โดยไม่แจ้งชัดเจน กลุ่มสิทธิผู้บริโภคและผู้เชี่ยวชาญด้านความเป็นส่วนตัวออกโรงเตือน ว่าการใช้ข้อมูลส่วนตัวฝึก AI เสี่ยงต่อการละเมิด และขยายการสอดแนม งานวิจัยล่าสุดชี้ว่า AI ทำให้พนักงานสายเทคโนโลยีโดนปลดกว่า สองจุดเจ็ด แสนคนในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า Carey เผย สิบห้า สายงานเสี่ยงสูงสุด พร้อมกลยุทธ์เอาตัวรอดแบบไม่ต้องกลัวโดนเหวี่ยงทิ้ง ผลกระทบนี้สะท้อนว่าแรงงานยุคใหม่ต้องปรับตัวให้ไว ถ้าไม่อยากโดน AI แย่งที่นั่ง ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐส่งสัญญาณอาจยกฟ้องคดี xAI ของอีลอน มัสก์ที่กล่าวหา OpenAI ขโมยความลับทางการค้า AI หลังหลักฐานยังไม่ชัดเจนและข้อกล่าวหาไม่หนักแน่นพอ หากยกฟ้อง xAI ยังสามารถแก้ไขคำฟ้องเพื่อดำเนินคดีต่อได้ การตัดสินนี้อาจส่งผลต่อแนวทางคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัท AI ในอนาคต